สวัสดียามเย็นค่ะ ตอนนี้อยู่ในบรรยากาศของหุบเขานะคะ ที่เห็นอยู่นี้ก็คือที่พักของเราในค่ำคืนวันนี้ค่ะ ที่อำเภอเสมิงนะคะ ชื่อสถานที่ว่าในขุนเขาค่ะ ก็จะเห็นว่าห้อมล้อมไปด้วยขุนเขานะคะ สวยงามค่ะ พระอาทิตย์ก็กำลังจะเคลื่อนคล้อยลงไปแล้วนะคะค่ะบรรยากาศของในขุนเขารีสอร์ทนะคะ ที่อำเภอเสมิงค่ะ ก็สวยงามด้วยพันไม้ธรรมชาตินะคะ แล้วก็อยู่ใกล้กับเขามากๆเลยค่ะ ห้องพักจะมีสองแบบนะคะ แบบพัดลมราคา หกร้อย บาทต่อหนึ่งท่านนะคะ แล้วสองท่านค่ะ แล้วก็แบบ air condition นะคะ แปดร้อย บาทค่ะ ท่านใดที่สนใจอยากจะมาพักนะคะ ก็ติดต่อในเพจของในขุนเขาได้ค่ะ ส่วนค่ำวันนี้เดี๋ยวเราจะไปรับประทานหมูกระทะหมูจุ่มบุฟเฟ่นะคะ ที่ไร่สตรอเบอรี่งามวงวานนะคะ ตอนนี้ให้ชมบรรยากาศของในขุนเขากันก่อนค่ะ